สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Age of Empires มาเครื่องหมูนะครับ วันนี้นะฮะ เรา กลับมาอีกครั้งนะฮะลุงหมูกลับมาอีกครั้งนะฮะกับ patch server side 14681นะฮะ เดี๋ยวพวก build order ที่ยังค้างๆอยู่ก็จะค่อยๆทยอย ไล่ซะ อัปเดตตามนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหลือเกิน ฮะก็เลยการมีการแก้ build order หลายๆอย่างนะฮะ ก็พยายามจะเป็น basic ที่สุดทั้งของแต่ละชนชาตินะครับ นะแต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงของการ unit ต่างๆ ก็ต้องมานั่งอัปเดตใหม่อีกทีนะ เดี๋ยวค่อยมาคุย กันอีกรอบใหม่ๆนะฮะอันนี้เดี๋ยวเอาให้เป็นล่าสุดแล้วกันนะครับ เอาวันนี้นะครับมาคุยกันเรื่อง 14681 นะ patch ของฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ นะฮะเป็นเปลี่ยนแปลง patch ของตัวเกมนะฮะ รอบที่2นะของเดือน 5นะครับ ของเดือนพฤษภานะฮะเราดูซิว่า ขยันอย่างนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะฮะคงเป็นส่วนมากเป็น balance นะฮะ เริ่มต้นด้วย mangonel นะฮะโจมตี range unit นะครับ พวกธนูพวกอะไรพวกนี้นะครับ hand cannon วิ่งแรงขึ้น นะครับ แล้วก็ ระยะการระเบิดนะกระจายจะเพิ่มจาก 0.75 tile เป็น 0.875 tile นะครับ ก็แรงขึ้นนะฮะ แล้วก็ เขาจะให้โฟกัสนะครับ mangonel นะไป เน้นเคาน์เตอร์เน้นโจมตีพวกธนูนะพวกสายยิงไกลนะ ครับเป็นประมาณว่ามันออกอารมณ์คือไม่ไปเจาะเกราะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้พวกไอ้ Rebound Queen นะฮะ ปืนใหญ่ประเภทหนึ่งนะที่เอาไว้เคาน์เตอร์ไอ้ เอาไป counter melee unit แทนประมาณนี้นะครับ ปืนใหญ่เล็กกันนะ บาสิตนะครับ Research Time นะครับของเทคโนโลยีใน House of Wisdom นะครับ ที่เป็น First Tier Tech นะครับก็คือ ที่ได้มาแต่ละยุคนะ พวก Fresh Foodstuff Wood Camp Preservation of Knowledge Grand Bazaar อะไรพวกนี้นะครับ คืออัพยุคเป็นประเภทอะไรถ้าเกิด Fresh Foodstuff คืออัพเป็น Economic ใช่ไหมฮะ มันก็จะได้ Fresh Foodstuff มานะฮะก็คือส่วนมากในยุค2ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ได้ สามารถสร้าง Villager ได้ในราคาถูกคือ25 food นะฮะ ก็จะเข้าสู่การสร้าง Fresh Foodstuff ได้เร็วขึ้น นะจาก 60 เป็น 30 วินาทีนะฮะ ก็คือสามารถปั๊ม Villager ได้ราคาถูกนะฮะเร็วขึ้น 30 วินาทีนะแต่ทีนี้ ถ้าจะปั๊ม Villager จำนวนมากๆ แล้วก็ต้องเข้า สร้าง Town Center ไวๆ อันนี้ก็ต้อง ขึ้นอยู่กับ Build Order แต่ละคนนะฮะ หรือว่าใครจะเข้าช่วงไหนปลอดภัยนะฮะ โอเคนะฮะ ก็คือช่วยให้ อาบาสิตนะฮะ เข้าสู่การปั๊ม ยุคได้เร็วขึ้นนะฮะ การปั๊ม unit เพื่อปั๊มทรัพยากรมากๆได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ ดีสำหรับอาบาสิตนะฮะ Holy Roman Empire นะครับ สตาร์ทเกมนะฮะ ด้วย period ราคา 100 โกนะฮะ ลดจาก 150 รู้สึกว่า นะครับ ก็ เขาก็ run HIE ดูแล้วนะครับว่า HIE มันไม่มีโบนัสอะไรเกี่ยวกับพวกทรัพยากรอะไรเลยนะฮะจะไปเก็บ ให้ period ราคาแพงมันก็ เป็นเนื้อเป็นเกินไปนะฮะก็เลยแก้กลับมานะฮะ นะครับ ก็ให้ option HIE มีการเล่นมากขึ้นดีกว่า ให้สามารถ ไปโจมตี หรือไปสามารถรัดอะไรได้เร็วขึ้นนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะรอตั้งรับแล้วรอขึ้น เอจ3อย่างเดียวนะฮะแล้วไปเลิกไม่ก็รอเอจ4เพื่อปั๊มวิลเลเจอร์ได้เร็วขึ้นอะไรพวกนี้มันก็นะให้ HIE แข็งแกร่งขึ้นนะฮะในเอจ2นะฮะ ก็เป็นไปได้ว่าจะมีการเข็นเอา Men at Arms ไปลุยได้เร็วขึ้นนะฮะถ้า มี ประหยัดทองได้50โกไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะนะครับ ดีมากนะ Pirate นะฮะ no longer become stuck inspiring and out of target นะฮะ out of range target นะครับ อันนี้ก็เป็นการแก้บั๊กนะฮะของ Pirate นะฮะ ถ้าเกิดไปพยายามจะไปแบบinspire unit อื่นๆนะที่อยู่แบบถ้า ที่อยู่ไกลนะฮะมันจะเหมือนกับว่ามันจะไม่ทำงานนะฮะมันจะไม่ทำงาน อันนี้ก็แก้ปัญหาแล้วนะฮะ เวลามี unit ใหม่เข้ามาให้อยู่ในระยะ มันก็ จะพยายาม inspire ไปเรื่อยๆนะฮะมันคือ ถ้าอยู่ในระยะนั้นมันไม่พยายาม inspire นอกระยะแล้วมัน ค้างนะครับ มองโกนะครับ มองโก outpost Yam Speed Aura นะครับ apply นะฮะ เฉพาะ โอ้โหเนื้อหนัก เฉพาะ unit ใน บริเวณนั้นนะฮะไม่มีการออกไปนอก รอบนอกอีก10วินาทีแล้วนะฮะโอ้ตาย นะครับ อันนี้ก็ <laughs> จะไปบุกเขาก็ต้องระวังนิดนึงฮะมันไม่ ความเร็วของ Yam Speed จะพอออกปุ๊บก็หมดปุ๊บนะฮะ มองโกขานนะฮะ can no longer fire when on a move in Dark Age เอาแล้ว เริ่มจังเลย นะครับมองโกขานมองโกนะฮะไม่สามารถยิงได้นะฮะ แล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วยได้นะฮะใน Dark Age นะฮะลด ก็คือลดความปวดมันลงอีกไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ นอกจากลด damage ไปใน patch ก่อนนะฮะ อันนี้ มองโกขาดก็จะส่วนมากก็ไปใช้ขาดไปฆ่า sheep นะฮะ อันนี้คือเอาไว้ ให้ไม่ให้มัน ไปกดดันมากขึ้นฮะลด ความได้เปรียบเสียเปรียบตรงนี้มากขึ้นนะฮะ แต่ว่าพอกลับไปยุค2มันก็กลับมายิงแล้วขึ้นที่ได้ด้วยนะฮะ คนเล่นมองโกอาจจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่โดน nerf อีกแล้วนะฮะ nerf ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็ ต้องเข้าใจนะมัน ยิงไปเคลื่อนที่ไปแล้วเพื่อนไปตามยิง ไปตามช่วยนี่คือก็มันก็ ช่วยก็ลำบากนะฮะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ปรับ map นะฮะ Danube River แม่น้ำแบบแม่น้ำดานูบนะฮะ มีปัญหาเรื่อง หมูป่านะฮะ ทีนี้ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ จำนวนหมูป่าของแต่ละ map นะฮะ micro size นะฮะ map เล็ก ที่เป็นวันหนึ่งวันหนึ่งนะ2บอนะฮะหมูป่า2ตัว small size 2นะครับ2บวก1นะฮะ1ตัว1ตัวนี่อยู่ฝั่งตรงกลางนะครับ ก็อยากจะไปล่านะฮะ medium size นะครับ2 2อยู่ มี2ฝั่งนะฮะอยู่ของแต่ละฝั่งนะครับแล้วก็2ตรงกลางนะครับ อันนี้ large size นะครับ2อยู่แต่ละฝั่งนะฮะแล้วก็มี3ตรงกลางนะฮะ gigantic 2แล้วก็4นะฮะอันนี้ ถ้าอยากจะไปล่าหมูกันนะฮะนักล่าหมูป่า นะครับก็ต้องแย่งชิงกันตรง center island นะฮะของแบบดานูบนะฮะ ก็ยังมีปรับเรื่อยๆนะฮะเหมือน meta มันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับสำหรับ season 1นะครับ ก็เดี๋ยวก็รอดูว่าในอนาคตเขาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยว ภายในอาทิตย์2อาทิตย์นี้เราหมูก็คงทยอยอัปเดตพวก season 1นะฮะพวกกิจกรรมต่างๆแล้วก็พวก ไอ้ build order ที่ยังค้างๆอยู่นะฮะอันต่อไปคงเป็นชุดจีนนะฮะเพราะว่า นั่งลอง test มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ให้มือใหม่ๆนะฮะหรือว่าเพื่อนๆที่อยาก มือเก่าอะไรประมาณนี้อยากรู้เอ๊ะเขาที่ไม่ได้เล่นมานานนะฮะที่ พักอยู่นะฮะ รู้เอ๊ะเขาอัปเดตไปถึงไหนแล้ว build order มันเป็นยังไงเผื่อพอลงเล่นแล้วเราจะได้ สู้เขาได้นะฮะ โอเควันนี้ก็ขอลาแค่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับโวโลโล